เหมืองดีบุกคือขุมทรัพย์ที่สร้างความร่ำรวยและอิทธิพลให้เจ้าเมืองรามัน ตั้งแต่รามันยังเป็นเครือข่ายหนึ่งของนครปัตตานี แต่ขณะเดียวกันก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน คือรัฐเประทางเหนือ ทำให้เกิดการสู้รบแย่งชิงดินแดนแห่งผลประโยชน์กันมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในสมัยของต่วนโตนิ กองกำลังของต่วนโตนิมีความเข้มแข็งมาก
เพราะว่าหลังจากที่อยุธยามันล่มแล้วเนี่ยนะคะเมืองประเทศราชก็ก็พยายามแตกไปรัชกาลที่หนึ่งท่านก็ไปรวบรวมมาแล้วรวบรวมมาปุ๊บตั้งเจ้าเมืองปัตตานีอีกรอบหนึ่งเนี่ยแล้วเสร็จแล้วมาถึงรัชกาลที่สองเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องของการรบราฆ่าฟันกันระหว่างเจ้าเมืองต่างๆซึ่งแต่ละเมืองเขาก็จะมีเจ้าเมืองกันนะเป็นเป็นเขาเป็นรัฐสุลต่านนะ เป็นต่วนหมดเลยทุกคนเป็นต่วนอยู่เป็นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแต่ละเมืองก็ตีกัน วันนี้ทางเมืองสงขลาก็เลยบอกว่า ตั้งเจ้าเมืองเลยให้เขาปกครองกันเอง อีกเจ็ดหัวเมือง ตอนรัชกาลที่สองเองนะคะหลังรัชกาลที่สองแล้วเนี่ยถึงจะมีเจ้าเมือง รามันปัตตานียะริง ยาลออะไรเนี่ยต่อมา
เมืองรามันซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองโกตาบารูในเวลานั้น มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไปจนถึงอำเภอเบตงและบางส่วนของรัฐเประ เมื่อพระยารามันหรือต่วนโตนิถึงแก่กรรม มีการฝังศพไว้ที่สุสานหรือกุโบตำบลโกตาบารู มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมามากมายถึงความเก่งกล้าในวิชาการต่อสู้และอาคม รวมไปถึงความศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้ตอนแรกนี่ เป็นกษัตริย์ รามันเมืองรามันที่วังอยู่ที่ โกตาบารูปัจจุบันนะครับ ท่านได้เสียเมื่อ อายุ ร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับท่านจะมีหม้อใบใหญ่หม้อใบใหญ่นี้จะหุงข้าวยี่สิบสี่ชั่วโมง เพื่อแขกเครือเวลาเดินผ่านเมืองรามันได้กินใครก็ได้บอกว่าฉันผ่านมาทางนี้อยากกินข้าวจะมีเปิดให้กินยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็ท่านนี่เป็นกษัตริย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการการขลังในคาถาอาคมต่างๆสมัยนั้นช้างตกมันใช่ไหม เขาจะเอาไปบอกรายาตอนนี้เนี่ยว่าช้างตกมันตัวนั้นตัวนั้นนะแกจะไป สัตว์นี้ก็จะเชื่อมเลย ไม่สู้ไม่อาละวาด แกจะทำน้ำมันน้ำมันโขลงพอน้ำมันโขลงนี่ก็จะเสกน้ำมัน แล้วก็ใส่พวก ข้าวตอกดอกไม้ในในน้ำมันแล้วก็ไปแตะที่ตัวช้าง แล้วก็ช้างก็จะเชื่อม
แต่ก่อนน่ะ คนอิสลามนี่เขาศรัทธา กับตอนนี้นี่คนโบราณแต่ก่อนนะเขาจะบนอะไรเนี่ยพอเวลามาบนที่นี่นึกอะไรได้สู่ปรารถนาก็ เขาจะ มาปล่อยไก่ขาวที่นี่นะ
ต่วนโต๊ะนิเป็นเจ้าเมืองที่มีบารมี มีผู้คนนับถือมากมายมาตั้งแต่ครั้งยังมีชีวิต
โต๊ะนี้ที่อยู่ในสุสานก็มีอยู่สององค์นะคะก็คือตวนยากงองค์ที่สามและก็ องค์สุดท้ายก็คือพระยารัตนภักดีนะคะซึ่งเมื่อก่อนได้รับความเคารพศรัทธาและก็ที่สักการะของคนทุกเชื้อชาตินะคะในความที่เป็นท่าน เหมือนกับว่า ได้เหมือนจิตแพทย์นะคะสามารถ ทำให้หายจากโรคไข้เจ็บหรือว่าคนมาบนบานแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีเนื่องจากได้รับ หลักการของอิสลามที่ถูกต้องแต่ก็ยังเป็นที่ศรัทธาของชนชาติทั้ง ชนสายพุทธหรือจีนก็ยังมาอยู่นะคะเนืองๆจนถึงปัจจุบันนะคะ
ทุกวันนี้นอกจากมีกุโบที่โกตาบารูอำเภอรามันแล้ว ยังมีศาลอยู่ที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ซึ่งมีลักษณะเป็นศาลเจ้าแบบจีน เป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวไทย และชาวไทยเชื้อสายจีน ในอำเภอเบตงและเขตใกล้เคียง และที่เมืองโกระ เขตเมืองเประ ปัจจุบันคือเมืองเปงกาลันฮูลู รัฐเปรัก
ศาลเจ้านี้ไม่ใช่ไม่ใช่มุสลิมทำ เป็นของคนจีนซึ่งอพยพมาอยู่ที่เบตงในยุคแรกๆนั้น ก็คือ คนจีนเป็นคนที่ว่าจะให้ความเคารพกับเจ้าของสถานที่ เมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วรู้ว่า บริเวณที่นี้ที่ดินผืนนี้ ในอดีตนั้นเป็นของโต๊ะนี้คืออดีตเจ้าเมืองรามันนะเขาก็ให้ความเคารพนับถือก็เลยตั้งเจ้าขึ้นมาตั้งศาลขึ้นมา มาเป็นที่เขาเรียกว่าให้ความเคารพตามพิธีกรรมที่ที่เขาเชื่อถือกัน
แต่โต๊ะนี้นี่สำหรับเมืองเบตงนะคนจีนนี่นับถือมาก มากมากมากเลยอ่ะ ผมเกิดมาผมก็เห็นแล้วอ่ะผมเห็นแม่ไหว้แล้วอ่ะ เวลาแม่ไปทำบุญเอาสมัยก่อนก็เอาเอาโกบิโอหิ้วกระป๋องกระป๋องนะเนี่ย ผมก็รู้แล้วแม่ต้องไปแม่จะไปทุกวันพระ ถ้าเราไม่ได้บนอะไรนะก็เอาแบบข้าวเหนียวปิ้งกับโกบิโอแล้วก็เส้นยาสูบ ถ้าบนแล้วต้องเอาไก่เป็นตัวเป็นๆไปปล่อย ก็เราเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วคนจีนทุกคนเขาก็นับถือโต๊ะนี้ แค่เป็นเทพองค์หนึ่งของเมืองเบตง
<laughs>
ว่ากันว่าเมืองรามันเป็นเมืองสุขสำราญที่จัดงานเลี้ยงขึ้นเสมอ เจ้าเมืองรามันโปรดปรานการละเล่นและการแสดงมหรสพ โดยเฉพาะศีละ หรือศิละ หรือที่ไทยมุสลิมทางภาคใต้เรียกว่าดีกา หรือบือดีกา เป็นศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่า เน้นให้เห็นลีลาการเคลื่อนไหวอย่างสง่างาม
เมืองรามันก็เลยมีความสำคัญในอดีตเพราะว่าเป็นเมืองที่เป็นต้นกำเนิดของประเพณีวัฒนธรรมชายแดนใต้ หลายอย่างมากที่ ขึ้นชื่อในปัจจุบันอย่างเช่น เป็นถิ่นกำเนิดของดิเกฮูลูการผลิตกริดนะครับกริดกริดรามันก็จะขึ้นชื่อแล้วก็ การแสดงศิลักษ์ นะครับโดยใช้กริด แล้วก็การละเล่นต่างๆที่เป็นการละเล่นท้องถิ่นดั้งเดิมของของปัตตานีหรือว่าของสามจังหวัดเนี่ยก็จะมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เมืองรามัน
ดีเกฮูลู ปัจจุบันเรียกกันว่าลิเกฮูลู ถือกำเนิดที่เมืองรามันเป็นครั้งแรก และปัจจุบันก็ยังขยายไปสู่รัฐมาเลเซียทางตอนเหนือ และข้ามไปจนถึงสิงคโปร์ วังแห่งโกตาบารูในอดีตจึงเป็นแหล่งรวมการร้องรำหลายแขนง และกลายเป็นนาฏศิลป์ที่ตกทอดมาสู่คนรุ่นหลัง ตำนานเหมืองแร่ดีบุก เกลียนอินตันที่เคยสร้างความร่ำรวยให้กับตระกูลเจ้าเมืองรามัน ได้ปิดฉากลง ในช่วงสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อลูกชายของเจ้าเมืองรามัน คือหลวงรายาภักดี หรือต่วนลือเบะ ลงรายา ถูกทางการสยามจับตัว แล้วหายสาบสูญไป และต่วนนิยากง เจ้าเมืองรามัน ถึงแก่อนิจกรรมในเวลาไล่เลี่ยกัน หลังจากนั้นก็ไม่มีการสืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองรามันอีก กิจการเหมืองแร่ที่เกลียนอินตันเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ๊นิง เรียกตามภาษามาลายูว่า รายาปรัมปูวัน ภริยาของเจ้าเมืองรามันคนสุดท้าย เมื่อสูญเสียสามีและบุตรชาย อันเนื่องมาจากเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ทำให้กรรมสิทธิ์เหมืองแร่ที่เกลียนอินตันเป็นของเธอ จึงพาบริวารอพยพจากโกตาบารูไปอยู่อาศัยที่เมืองโกระ จนกระทั่งถึงแก่กรรมเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด อายุประมาณ เจ็ดสิบ ปี ศพของรายาปรัมปูวันถูกฝังไว้ที่เมืองโกระ หรือเมืองเปงกาลันฮูลู รัฐเปรัก ประเทศมาเลเซีย หลังจากมีการลงนามในสนธิสัญญาแองโกลสยามในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ระหว่างสยามกับอังกฤษ มีการแบ่งเส้นกั้นเขตแดนกันใหม่ ขอบเขตแดนเมืองรามันสิ้นสุดที่เบตงและยะรม ส่วนเหมืองแร่ดีบุกตกเป็นของฝ่ายมาลายู กลุ่มเจ้าเมืองรามันสูญเสียเหมืองแร่ที่ตนบุกเบิกไปให้ทางฝั่งเประนับแต่นั้นมา
พอมันกลายเป็นเรื่องของ การแบ่งแยกดินแดนไปแล้วเป็นสยามกับสหพันธรัฐมาลายูไปแล้วเนี่ย เมืองรามันก็ลดลดบทบาทจนหมดบทบาทไป แล้วก็ถูกทำให้ลดบทบาทด้วยเพราะว่า ผู้ที่ว่าที่ว่าจะเป็นเจ้าเมืองคนต่อไปเนี่ยหรือหลวงลงรยาเนี่ยก็ก็สูญหายไปในในเหตุการณ์ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องทางการเมืองด้วยซ้ำไปนะคะตรงนั้นทำให้เมืองเมืองรามันลดบทบาทลงแต่มันกลายเป็นว่าผู้ที่มีบทบาทกลุ่มใหม่ก็คือกลุ่มคนจีน นะที่ปากน้ำปัตตานี ซึ่งก็ควบคุมเหมืองเหมือนกันทีนี้กลุ่มคนจีนเหล่านี้ก็สามารถที่จะต่อกับทาง เอาเทคโนโลยีใหม่ทางกับกับทางอังกฤษได้โดยตรงก็เป็นเป็นผู้ที่เรียกว่ารับสัมปทานดีบุกเหมืองแร่เปลี่ยนแล้วนะคะ จากจากระบบของที่เจ้าเมืองเป็นผู้รับผลประโยชน์แล้วก็แบ่งให้กับทาง นครศรีธรรมราชหรือสงขลาแล้วส่งทางนู้นก็ส่งมาที่กรุงเทพอีกรอบนึงกลายเป็นว่า ทางกรุงเทพให้สัมปทานแทนแล้วก็เป็นระบบสัมปทานที่มีผู้แทนก็คือ คนจีนเปลี่ยนจากเจ้าเมือง เจ้าเมืองท้องถิ่นมาเป็นคนจีนกัปตันจีนละนะคะเนี่ยเนี่ยในช่วงรัชกาลที่ห้านี่เอง
เมื่อมีการปฏิรูปการปกครอง ปัตตานีได้เปลี่ยนฐานะเป็นมณฑล โดยมีเทศาภิบาลเป็นผู้ปกครองเมืองรามัน ซึ่งถูกยุบลง และมีฐานะเป็นเพียงอำเภอรามันมาตั้งแต่ครั้งนั้น และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ได้ย้ายที่ว่าการอำเภอไปตั้งที่ตำบลกายูบอเกาะ และอยู่ต่อมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ แม้ความรุ่งเรืองของเมืองรามันจะเป็นเพียงอดีต แต่ตำนานและความเชื่อที่เล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ได้เชื่อมโยงพวกเขาไว้ในโลกใบเล็กๆใบเดียวกัน พรุลานควายยังทำหน้าที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน งานศิลป์และเส้นสายที่บรรพบุรุษของพวกเขาสร้างขึ้น กำลังโลดแล่นบอกเล่าถึงอดีตอันรุ่มรวยทางวัฒนธรรม ปัจจุบัน กำลังทำหน้าที่ของมันอย่างดีที่สุด